วิถีชีวิตบ้านๆมีใครเคยทานป่นปูแบบแห้งไหมครับช่วงนี้ปูนาเยอะผมก็เลยจับปูนาเพื่อที่จะเอามาป่นฤดูนี้ปูนาค่อนข้างที่จะมันวันนี้ผมจะไม่ต้มแต่ผมจะนำไปย่างเพื่อที่จะให้มันหอมพริกกระเทียมเสียบไม้ผมก็เอาไปย่างด้วยเพื่อที่จะให้มันหอมเพิ่มขึ้นขณะที่รอพริกกับกระเทียมสุกผมก็มาแกะปูปูตัวนึงนี่แกะได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมไม่เอากระดองไม่เอาขาแม้แต่ก้ามปูผมก็ไม่เอาผมเอาเฉพาะเนื้อเนื้อแล้วก็มันที่อยู่กระดองตัวหนึ่งก็ได้ประมาณนี้แหละครับจะพอกินไหมเนี่ย และในเวลาต่อมาพริกกับกระเทียมก็สุกผมนำลงไปใส่ครกแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยพริกกับกระเทียมจะเพิ่มความหอมและความเผ็ดและผมก็ต้มน้ำปลาร้าขณะที่รอน้ำปลาร้าสุกผมแกะปูเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะตำให้มันละเอียดถ้าไม่ละเอียดเนี่ยมันจะไม่อร่อยและก็ไม่เข้ากันและผมก็เติมน้ำปลาร้าลงไปรอบนี้ผมเติมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมอยากจะทำให้มันเป็นแบบแห้งเวลากินกับข้าวเหนียวจะได้คุยได้เอ้ย หมายถึงตุ้ยกับข้าวเหนียวนะครับผมเริ่มปรุงด้วยมะกอกใส่เป็นหนึ่งลูกเลยและก็มะนาวน้ำปลาตามใจชอบเลยนะครับสุดท้ายก็คือต้นหอมเสร็จแล้วผมก็ยั่วยั่วเข้ากันเบาๆนะครับช่วงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับป่นปูนาแบบแห้งเดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันเลยอ๋อผมลืมบอกไปขณะที่ผมกำลังทำป่นปลาผมก็นึ่งข้าวด้วยตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วครับผมขออนุญาตชิมป่นปูนาก่อนนะครับพี่ๆเกษตรกรท่านใดเคยทำป่นปูนาแบบผมบ้างไหมระหว่างต้มปูนากับจีปูนาแล้วเอามาป่นท่านชอบแบบต้มหรือแบบจีแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังผมอ่านทุกคอมเมนต์ส่วนตัวผมชอบแบบจีเพราะมันหอมถึงแม้ว่าทำออกมาแล้วหน้าตาจะบ้านๆแต่ก็อร่อยนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ